ซึ่งในเทปแรกก็ได้แขกรับเชิญมาร่วมสร้างสีสันอย่างตุ้ยตุ๋ยพุทธชาติ เมจิอโนมา และฟลุกเดอะสตาร์ที่มาร่วมกันถ่ายทอดประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ธรรมะในการดำเนินชีวิตค่ะ
ก็ดีค่ะ เพราะว่าเทปแรกเราก็ได้มาพูดอะไรในเรื่องที่ดีๆ
เป็นประโยชน์เนาะ
ก็เหมือนเป็นการได้เป็นประโยชน์ แล้วก็เหมือนเป็นการเผยแพร่สิ่งดีๆให้กับทุกคนในเทปแรก เหมือนเป็นเรื่องเป็นสิ่งมงคลเนาะใช่ไหม
เป็นสิ่งมงคลแล้วถ้าเกิดว่าใครแบบว่าดำเนินการคือใครรู้สึกว่าท้อแท้กับตัวเองว่าเรานี่มันมีอะไรหลาย
ใช่
ๆ อย่างที่มันอยากแก้ไขอยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาดูตัวอย่างของเราซึ่งจริง ๆ แล้วเราสามคนนี้ยากเกินเยียวยานะ ยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้เลยอาก็ขอทุกคนก็ขอเป็นแรงใจให้ทุก ๆ คนทำได้อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ดูเทปนี้แล้ว
และถึงแม้จะเป็นเทปแรก สาวพิมพิมมาดาหนึ่งในพิธีกรก็ต้องเกิดอาการเสียน้ำตากลางรายการเข้าให้ ขณะที่กำลังสัมภาษณ์อยู่ค่ะ
คำพูดของคุณแม่ที่อาจำได้จนถึงวันนี้และอาไม่มีทางที่จะทำให้ผู้หญิงคนนี้เสียใจอีกต่อไป คือแม่บอกว่า แม่รู้นะว่าลูกอ่านหนังสือไม่ได้ แต่ว่าแม่อ่านไปกับลูกอะลูกจะอ่านได้หรือเปล่าอะ อาก็เลยแบบอุ้ยตายแล้วทำไมแบบขนาดนี้แม่น่ารักขนาดนี้
ทำไมมีคนทำให้เราขนาดนี้
ถูกพี่บีมจริงทำไมแม่น่ารักขนาดนี้อาก็เลยแบบ
คือเห็นพี่พิมพ์ร้องไห้พี่พิมพ์ร้องไห้ทำไมคะ
ไม่คือด้วยปกติแล้วคือเป็นคนไม่ใช่
ไม่สบายเป็นหวัด ไม่ใช่อ่ะ
เป็นคนที่แบบเซนซิทีฟอะค่ะ คือเป็นคนฟังเรื่องอะไรเศร้านิดนึงหรือแบบพยายามจะไม่ร้องแล้วนะ แต่คือเหมือนแบบพอมีเรื่องคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยคือมันจะทำให้เราอินเนี่ยพอเราฟังแล้วเราจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องเขามันจริงอะเราจะสัมผัสได้ว่าสิ่งที่เขาเล่ามามันโอ้โหมันถึงได้กินใจขนาดนี้มันก็จะออกมาเองอะค่ะคือแล้วก็ไม่อยากไปบังคับมันด้วยนะ คือเหมือนแบบถ้าออกก็ให้ออกถ้าหัวเราะก็จะ <laughs> อะไรเงี้ย
เต็มที่สวยๆ แต่ยังคงคอนเซปต์สวยอยู่
คือร้องด้วยความรักที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะ ต้องแนะนำเลยนะฮะคุณพ่อคุณแม่และลูกๆเนี่ยนะครับดูเทปนี้ด่วนนะครับคุณพ่อคุณแม่ได้คำสอนดีๆลูกๆจะได้รู้นะฮะว่าที่คุณพ่อคุณแม่ดังเสียมสอนเนี่ยจริงๆเขามีจุดประสงค์อะไร
ถ้าเกิดว่าอยากจะทราบนะคะว่าทางเราเนี่ยต้องเสียน้ำตาในเรื่องใดนั้นนะคะ ต้องติดตามดูนะคะบางกอกสเตชันค่ะ
ทุกๆวันพุธทางททบ5นะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ค่ะ
เวลาเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่
รับรองว่าสนุก 4 ทุ่ม
20
20
15แล้วกันเปิดมารอ5 นาที
เพื่อนาฬิกาไม่ตรง
4 ทุ่ม 15
วันแรกที่จะออกอากาศให้ได้ชมกันก็คือวันที่ 3 กุมภาพันธ์
ครับผม พุธแรกของเดือนกุมภาพันธ์พลาดไม่ได้
นี่ต้อนรับเทศกาลแห่งความรักด้วยรายการบางกอกสเตชันนะคะ
เป็นกำลังใจให้น้องใหม่อย่างพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ